ตัวนี้คือตัวไหน
อ่าอันนี้ทองแท้ค่ะ
ทองแท้เป็นลูกของใครฝั่งแม่ก็คือ
อ่าแม่จะ แม่จันวาดค่ะ
แม่จันวาดพ่อล่ะ
พ่อป่าเงินค่ะ
แม่จันวาดอยู่กับพี่หญิงบิ๊กภูฟาร์มไปดูได้แม่จันวาดจะมีทรงเขาอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างนี้แหละแล้วก็แม่ก็ได้ เติมให้กับลูกแล้วก็พ่อก็เติมให้ด้วยแล้วก็ทองแท้ตอนนี้ก็ต้องพูดถึงด้วยว่าเป็นยังไงลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ทองแท้นี่สูงเท่าไหร่ละครับ พี่หมอ มีร้อยเจ็ดสิบแน่นอนพี่เป้หล่ะขออนุญาต เดี๋ยวเทียบความหล่อกับทองแท้ด้วย <laughs> ตอนนี้มีพ่อพันธุ์อยู่ข้างหลังตัวครับ พี่มะนาวอยากจะอัปเดตอะไรทางฟาร์มของเราไหมเพราะว่าบ้านค่ายเป้ก็ไม่ธรรมดามีพ่อพันธุ์ทั้งหลายตัว
ใช่ค่ะ
ครับอยากจะแย่นิดนึงชอบเนี่ย เอฟ ซี ตัวจริง เอฟ ซี ตัวจริงไปติดตามที่เพจหลานๆได้ก็จะมีติดตามบ้านค่ายเป้อยู่เลย
ค่ะ
จะเห็นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ชอบจับควายแล้วก็เล่นกับควายแล้วก็ชอบชอบไปดึงควายตามคอก เนี่ยอยากจะ ส่งต่อความสุขตรงนี้จังเลยว่าทำไมถึง รักควายได้ขนาดนี้ มาจากที่ไปทำงานแล้วก็วางกระเป๋าแล้วก็เดินเข้าคอกวิ่งเข้าคอกเลย
ค่ะ
แชร์ความสุขให้ทุกคนฟังเลยครับ
เอ่อปกติแรกๆหนูไม่ได้ชอบควายเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยแต่พอมาเริ่มได้เลี้ยงควาย
ครับ ครับ
ปกติหนูชอบเล่นกับสัตว์อยู่แล้วค่ะ
เออเออเออ
ใช่ค่ะพอมาได้เล่นกับควายแล้ว เหมือนมัน มันฟังเรารู้เรื่องค่ะ
พี่มะนาวว่าทองแท้ น้ำหนักเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตันสี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับทองแท้เท่าไหร่ครับพี่หมอ
ตันห้า
จะเข้าตันห้าครับทองแท้กี่ปีครับ หกปีกว่าแล้วตอนนี้ทองแท้ประจำอยู่ที่ไหนครับพี่หมอครับ มหาสารคาม วาปีปทุมเดี๋ยวพี่มะนาวไปอยู่ใกล้ๆพี่หมอแล้วก็ในเรื่องของเบอร์โทรอยากจะฝากจังเลย มีเบอร์โทรให้ติดต่อไหมพี่หมอครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเก้าสอง ทับตัวเท่าไหร่ ห้าพันพี่มะนาว ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบ
เหมือนพงเพชรเลยค่ะ
ตอนนี้หายตื่นเต้นแล้วหรือยังตากล้องตากล้องตากล้องมาอยู่ไกลๆตอนนี้ไม่รู้ว่าจะสัมภาษณ์เจ้าของควายหรือว่าจะสัมภาษณ์คนที่ให้สัมภาษณ์นะ
นิดนึง
<laughs> แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หมอเนาะแล้วมีโอกาสแล้วไล่อยากจะไปทำคอนเทนต์ให้กับพี่หนองเห็นที่ฟาร์มเลยเพราะว่าลูกฟาร์มที่ฟาร์มน่าจะมีเยอะอยู่ครับต้องผู้ตัวเมียใช่ไหมครับ วันนี้อยากจะเอา moment น่ารักของพี่มะนาวเพราะเราก็เป็น เอฟ ซี พี่มะนาวมาพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ตั้งแต่นู้น วันแรกๆอ่ะเออที่ได้อ่ารู้ว่าพี่มะนาวมาเลี้ยงควายด้วยอ่าคนรุ่นใหม่นี่นี่นี่พี่เป้พี่เป้
เป๊ะ
พี่โน้ยมา จะจะจะจบคลิปแล้ว แล้วก็พี่หมอตอนนี้คือเรามาทำอะไรทำไมไม่เห็นรีวิวทองแท้เลย <laughs> พี่หมอจะมองกล้องนี่แหละครับก็จะมีพี่เป้แล้วก็จะมีพี่นุ้ยครับส่งต่อความสุขเรื่องราวแบบนี้หลานๆว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยสถานการณ์มันมันทำให้เรารู้สึกน่ารักเองใช่ก็ต้องขอบคุณพี่มะนาวด้วยฝากอะไรให้กับ เอฟ ซี เราไหมครับ
อ๋อ ก็ฝากติดตามบ้านค่ายเป้ด้วยนะคะ จะอัปเดตลงควายน่ารักน่ารักทุกวันเลยค่ะ
ที่ไหนคะตามได้ที่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดตามได้ที่เฟซบ้านค่ายเป้ควายไทยค่ะ กับ TikTok บ้านค่ายเป้ควายไทย
ฝาก เอฟ ซี ค่ายเป้มาอยู่หลานหลา Channel ได้ไหม
ฝากติดตามพี่หลานลาด้วยนะคะ
เน่หลานหลาก็พยายามหา เอฟ ซี มาเพิ่ม เนาะพี่นุ้ยเนาะพี่นุ้ยก็มาธรรมดา เอฟ ซี มันกับพี่นุ้ยก็ไม่ธรรมดาพี่นุ้ยขอด้วยสักสองพันคนได้ไหม
ได้ค่ะ
เผื่อช่องหลานหลาจะได้โตไปอยู่ร่วมๆกับบ้านค่ายเป้แล้วก็
นัดประภาฟาร์ม
ธนัทประภาฟาร์มของพี่นุ้ยครับฝากด้วยครับทองแท้ก็เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่ ต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดจ่ายลูก แล้วหลานหลาก็เห็นในสนามอยู่บ่อยๆเลยแล้วก็เดี๋ยวอันหลามีโอกาสไปอัปเดตเลยพี่หมอให้สัญญากับทุกคนก่อน มา หลานหลาไป เห็นไหมอยู่ดีๆก็จะมีการบังคับเรียบร้อยขอบคุณครับบ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเจ๊จุ๋มข้างหลังบ๊ายบาย